ค่ะ ก็วันนี้จะมาดูการแทรกมาทำการแทรก scene กันนะคะ อย่างแรกนะคะก็เราก็ทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะคะ กดคลิกขวาเฟรมที่หนึ่งสั่ง Classic Tween นะคะ
สามารถถึงแมวใหญ่ได้
จากนั้นกด เอฟ ห้า นะคะ เพื่อทำการดึงไทม์ไลน์นะคะ ถ้ามีจุดไข่ปลาอย่างนี้นะคะ ให้คลิกขวาในพื้นที่ระหว่างเฟรมที่ เจ็ดสิบห้า ถึงเฟรมที่ หนึ่งร้อย นะคะ สั่ง remove tween ค่ะ จากนั้นก็ Ctrl Enter Run ดูนะคะ เราก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะแทรก scene นะคะ ก็เข้าไปที่ Insert นะคะ แล้วกดคำว่า scene นะคะ คลิกที่คำว่า scene เราก็จะได้ scene ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะมาดู scene ต่อไปกันนะคะ ค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ สั่ง Classic Tween นะคะ จากนั้นก็กด เอฟ ห้า นะคะ เพื่อดึงไทม์ไลน์ จากนั้น Ctrl Enter Run ดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ